คือก็จะขอเล่าว่าเมื่อ ที่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยเพื่อนๆถ้าใครเดินมาแถวแถวเนี้ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มันจะมีคนยกตีนยกอะไรอย่างเงี้ยใส่โอเคแบบ กระตุ้นประสาทอะไรเงี้ยคือต้องใช้ความอดทนสูงเวลาเดินผ่านโอเคถ้าเกิดมาแบบ ตอนที่มีคนเยอะๆนะ ต้องใช้ความอดทนสูงเลยแหละ คิดว่าเขาน่าจะเพิ่งเสียนะแต่ว่า ครั้งที่แล้วฉันก็เดินมาก็ไม่มีอะไรแต่ว่าฉันไม่ได้กลับทางนี้อุ้ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปดอกไม้ คิดว่าตำรวจน่าจะยังจับไม่ได้นะผู้ร้ายค่ะเพราะว่ายังมีแบบ เหมือนมีตำรวจอะตามฉันนะเออ ฉันก็ไม่รู้แต่ว่าฉันเดินผ่านทางนี้ไง เออบ่อยๆแล้วฉันก็ชอบทำคลิปบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็เล่าให้ฟังอะเนาะเออ ว่าแบบเราก็ไม่รู้ เราไปดูรูปแล้วเราไม่คุ้นหน้า คนที่ตายนะโอเค ไม่เคยเห็นค่ะ เพราะว่าคน เหนื่อยตื่นเต้น เพราะว่าคนที่แบบว่า อะไรอะ คนที่แบบ ที่เราเคยแบบมานั่งกับผัวสองคนน่ะแล้วก็ จะมีคนแบบอารมณ์ฉุนเฉียวใส่อ่ะ ก็เป็นอีกคนนึงอือฮึ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นคนนั้นแหละที่ตายแต่ว่าไม่ใช่อีกคนนึง เออ นั่นแหละเราก็ถ่าย เราก็ถ่ายมา แล้วเราก็ เออประมาณนี้เราก็พูดให้ฟังเนาะเพราะว่า หลายคนก็อาจจะอยากถามว่าเออ เราเห็นไหมอะไรไหมเพราะเราเดินผ่านประจำอะ คือตรงเนี้ย นะ คือตรงเนี้ยเวลามีคนที่เยอะๆแล้วน่ะมันเขาจะเรียกอะไรล่ะ มันจะมีคนบางกลุ่มมายกตีนยกอะไรเงี้ยพวกออกกำลังกายแหละพวกเทรนเนอร์แหละ พวก นี่ก็เจอว่าเออ มีพวกเทรนเนอร์กับพวกที่เขา train นั่นแหละออกกำลังกายน่ะมายกเท้ายกอะไรใส่มีเจอ เนี่ยเคยเจอ ก็นั่นแหละ แค่บอกว่าคือแบบ กิริยาอาการต่ำๆของคุณบางทีมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนไงแล้วทีนี้ มันก็ มีคนเดินมาใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็จะคิดว่าเป็น อย่างนั้นอย่างนี้แบบเป็นคนแบบคนพวกนี้คนที่มี attitude คนที่ยกเท้าใส่คนอื่นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้คนอื่นหมั่นไส้กันอะไรเงี้ยไม่ชอบกัน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุเพราะแบบนี้อือฮึ แต่ว่าตรงนั้นอะ ก็ลองไปถามพวกที่ออกกำลังกายอ่ะเขาจะรู้แถวนั้นแหละเออ แถวนั้นแหละถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้นะก็ลองไปถามดู เออ มันจะมีกล้องCCTV ไม่น่ามีนะตรงนั้นนะไม่น่ามี เออประมาณนี้ละฉันก็พูดเล่าให้ฟังเนาะว่า บางทีคนก็อาจจะอยากรู้เพราะว่าเราเดินผ่านบ่อยๆเราเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้นหน้าคนตายอะค่ะแต่ว่า มีแถวนั้นอะมีแบบเขาเรียกอะไรอะ มีคนแบบว่ากวนอะมีเราอะเจอมาแล้วเออก็เลยไม่ค่อยเดินผ่านตรงนั้นก็บอกผัวว่า อุ้ยไม่รู้ว่าอะไรนะหรือว่าจะเป็นแบบว่า เป็น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนเราหรือเปล่าว่าจะมีอันตรายแต่ว่า ช่วง 2-3 อาทิตย์เนี้ยเราไม่เดินผ่านตรงนั้นเลยเออ ประมาณ3 อาทิตย์เนี้ยไม่เดินกลับตรงนั้นเพราะว่าเดินไปแล้วมันก็จะยกตีนยกเท้าใส่บางคนแถวนั้นอะตรงแถวแถวใกล้ใต้ต้นไม้นั่นแหละ เออเราก็เลยไม่เดินไปตรงนั้นเลยอะเออ เหมือนแบบ เหมือนมีพระดีมีคนมาเตือนเราว่าเออ มันจะมีอะไรสักอย่างเราก็แบบเหมือนมีอะไรโดนใจเราก็เลยเดินไปทางนู้นนะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยว จะเอาให้ดูนะคะ นี่เดินไปทางฝั่งด้านถนนตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราจะเดินกลับบ้านตรงนี้ เห็นไหมนู่นอะ ไม่เดินทางนู้นนะนี่เราเดินไปทางนี้อ๋อทางไหนวะ เราเดินไปทางนี้ ทางรถนี่โอเคประมาณนี้เพื่อนๆโอเค ก็เล่าสู่กันฟังท้องว่าอะไรเป็นไงเนาะ